นักงานสหกรณ์จังหวัดกระบี่ได้รับงบประมาณจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ตามแผนงานและงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 แผนงานยุทธศาสตร์การเกษตรสร้างมูลค่าโครงการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรได้รับกลุ่มเป้าหมายที่จะต้องดำเนินการขับเคลื่อนงานตามโครงการจำนวน 4 แห่งพืชสมุนไพรได้รับความสนใจอย่างมากไม่เพียงแต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยแต่ยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูงอีกด้วย โครงการปลูกพืชสมุนไพรของสหกรณ์ที่สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติพุทธศักราช 2566 ถึง 2580 จึงเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้แก่เกษตรกรและชุมชนส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพและสร้างมูลค่าเพิ่มตลอดจนอนุรักษ์ภูมิปัญญาและทรัพยากรธรรมชาติ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกระบี่ได้รับกลุ่มเป้าหมายที่จะต้องดำเนินการขับเคลื่อนงานตามโครงการจำนวน 4 แห่งคือ 1 สหกรณ์กองทุนสวนยางน้ำจานสามัคคีจำกัด 2 สหกรณ์การเกษตรบางเจริญโมเดลจำกัด 3 สหกรณ์นิคมปลายพระยาจำกัดและ 4 สหกรณ์นิคมคลองท่อมจำกัด สหกรณ์กองทุนสวนยางน้ำจานสามัคคีจำกัดได้ดำเนินการในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ที่ทำการสหกรณ์กองทุนสวนยางน้ำจานสามัคคีจำกัดอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่กลุ่มเป้าหมายจำนวน 20 คน สหกรณ์การเกษตรบางเจริญโมเดลจำกัดได้ดำเนินการในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ที่ทำการสหกรณ์การเกษตรบางเจริญจำกัดอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่กลุ่มเป้าหมายจำนวน 20 คน สหกรณ์นิคมปลายพระยาจำกัดได้ดำเนินการในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ที่ทำการสหกรณ์นิคมปลายพระยาจำกัดอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่กลุ่มเป้าหมายจำนวน 20 คน สหกรณ์นิคมคลองท่อมจำกัดได้ดำเนินการในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ที่ทำการสหกรณ์นิคมคลองท่อมจำกัดอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่กลุ่มเป้าหมายจำนวน 20 คน ผลที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรเพื่อให้สมาชิกสถาบันเกษตรกรสามารถปลูกพืชสมุนไพรมีรายได้เพิ่มขึ้นมีการรวบรวมผลผลิตพืชสมุนไพรเพิ่มขึ้นรวมถึงสมาชิกสถาบันเกษตรกรนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดและปรับใช้เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าสมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์จากพืชสมุนไพรปลอดภัยต่อไป